เคยสงสัยกันไหมคะว่าอะไรคือความลับของเทรดเดอร์ที่เก่งที่สุดในโลก หลายคนอาจจะนึกถึงสูตรการเทรดลับๆ หรือไม่ก็ข้อมูลวงใน แต่ถ้าคำตอบมันง่ายกว่านั้นล่ะคะ ถ้าความลับที่ว่าเนี่ยมันคือการลงทุนในตัวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญานี้กันค่ะ ผ่านชีวิตและก็แนวคิดของพอล ทิวดอร์โจนส์นักลงทุนระดับตำนานเลย ซึ่งเราดึงข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งสารคดี Traders ที่แบบคลาสสิกมากๆ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์หายากใน Forbes พอเอาทุกอย่างมาต่อกัน เราจะเห็นภาพชัดมากว่ารากฐานความสำเร็จของเขามาจากอะไร และเพื่อให้ช่วยเราถอดรหัสเรื่องนี้ วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยวิเคราะห์ให้ฟังกันค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากครับที่จะได้คุยเรื่องนี้ เพราะมันเป็นแก่นความคิดที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ
ค่ะ งั้นเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ พอเราพูดว่าลงทุนในตัวเองเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงการไปลงคอร์สเรียนแพงๆ แต่สำหรับโจนส์ความหมายมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นแค่ผิวๆของมันเลยสำหรับโจนส์แล้วคำนี้มันคือการสร้างสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่ากองทุนสินทรัพย์ส่วนบุคคลนะครับ
กองทุนสินทรัพย์ส่วนบุคคล
ครับ คือเป็นกองทุนที่ไม่มีใครขโมยไปได้ แล้วตลาดหุ้นก็ทำลายมันไม่ได้ด้วย
อืม
กองทุนนี้มันก็จะประกอบด้วยสินทรัพย์หลักๆ นะครับ คือความรู้ ทักษะ สุขภาพกาย แล้วก็ความแข็งแกร่งทางใจ
ชอบคำนี้จังค่ะ กองทุนสินทรัพย์ส่วนบุคคล มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า มันไม่ใช่แค่การพัฒนาตัวเองแบบลอยๆ แต่เป็นการสร้างฐานทุนจริง
ถูกต้องครับ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ สินทรัพย์ในกองทุนนี้นะครับ เป็นสินทรัพย์ไม่กี่อย่างในโลกเลย ที่ให้ผลตอบแทนแบบทบต้นไปตลอดชีวิต
ๆ ทบต้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือหุ้นที่เราซื้อเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ แต่ความรู้ที่เราสะสมมาเมื่อวาน มันจะไปต่อยอดกับความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้
อ๋อ
มันคือดอกเบี้ยทบต้นทางปัญญาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม
นั่นเป็นประเด็นที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เพราะมันแปลว่าเราทุกคนควบคุมการเติบโตของสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราได้ด้วยตัวเอง ทีนี้เรามาลงลึกในตัวอย่างของโจนส์กันดีกว่าครับ จากสารคดีหรือบทสัมภาษณ์ต่าง ๆ เนี่ย เราเห็นวิธีที่เขาลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้แบบเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ เริ่มจากความรู้ก่อนเลย
ได้เลยครับ จุดที่น่าสนใจมากก็คือโจนส์เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดการเรียนรู้ของเขาอยู่แค่ในแวดวงการเงินเลยนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ ในบทสัมภาษณ์หนึ่งเขาพูดชัดเจนเลยว่าเขาใช้เวลาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการขึ้นลงของอาณาจักรต่างๆ อย่างอาณาจักรโรมัน
หูประวัติศาสตร์เหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ มันเกี่ยวอะไรกับการเทรดหุ้นในยุคปัจจุบันล่ะคะ
เพราะเขาเชื่อว่าพฤติกรรมมนุษย์มันเกิดซ้ำเป็นวัฏจักรครับ เขาไม่ได้มองแค่กราฟราคา แต่มองหารูปแบบพฤติกรรมของสังคมที่ขับเคลื่อนราคานั้น
อ๋อ คือมองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ เขาศึกษาว่าภาวะหนี้สินที่สูงเกินไปเนี่ย มันนำไปสู่การล่มสลายของสังคมในอดีตได้ยังไง แล้วก็เอาความเข้าใจนั้นมาปรับใช้กับการวิเคราะห์ตลาดมหภาคหรือ macro trading ในยุคของเขา พูดง่ายๆก็คือ ในขณะที่คนอื่นกำลังดูกราฟรายวัน โจนส์กำลังดูกราฟประวัติศาสตร์ 2,000 ปีอยู่ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เขาไม่ได้กำลังเทรดหุ้น แต่กำลังเทรดประวัติศาสตร์ที่เกิดซ้ำ ซึ่งมันทำให้เขามองเห็นภาพที่ใหญ่กว่าคนอื่นมากๆ แล้วสินทรัพย์ตัวต่อไปล่ะคะ ความแข็งแกร่งทางใจ เรื่องนี้ดูจะเป็นเรื่องที่โจนส์ให้ความสำคัญแบบสุดๆ เลย
สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ มีคำพูดหนึ่งของเขาที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมก็คือตัวผมเอง
โอ้โห
เขาเข้าใจดีครับว่าความผิดพลาดในการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้มาจากบทวิเคราะห์ที่แย่เลยนะ แต่มาจากอารมณ์ ความโลภ ความกลัวที่เข้ามาครอบงำ
ใช่ค่ะจำประโยคนั้นได้เหมือนกัน มันสะท้อนเลยว่า สงครามที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในหัวของเขาเอง และเขาลงทุนเพื่อจะชนะสงครามนี้ยังไงคะ
เขาทำในสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่ทำครับ คือการทบทวนการเทรดที่ขาดทุนอย่างละเอียด
ทบทวนที่ขาดทุนเหรอคะ
ใช่ครับ เขาไม่ได้แค่ดูว่าเข้าผิดราคาตรงไหน แต่เขาจะบันทึกเลยว่า ณ วินาทีที่ตัดสินใจกดซื้อหรือขายเนี่ย เขารู้สึกอย่างไร ตื่นเต้นไปไหม กลัวเกินไปหรือเปล่า มันคือการทำแบบจิตบำบัดให้ตัวเองทุกวัน เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็แยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจให้ได้ เขายังฝึกสมาธิอย่างหนักด้วย ซึ่งในยุค 80 เนี่ย ถือเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับคนใน Wall Street เลยครับ
เหมือนกับการฝึกของนักกีฬาเลยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ฝึกร่างกายแต่ต้อง
ใช่เลยครับ ต้องฝึกจิตใจให้รับมือกับความกดดันในสนามได้ ซึ่งก็นำเรามาสู่สินทรัพย์ตัวที่ 3 สุขภาพกาย
ครับ
สุขภาพกาย เรื่องนี้ดูเหมือนจะไกลตัวจากการลงทุนนะ แต่สำหรับโจนส์มันเป็นส่วนหนึ่งของสมการความสำเร็จเลย
ทำไมล่ะคะ
เพราะเขาเข้าใจว่าสมองคืออวัยวะชิ้นหนึ่งในร่างกายครับ ถ้าเครื่องจักรหลักของเราทำงานได้ไม่เต็มที่ เราจะคาดหวังผลลัพธ์ชั้นเลิศได้ยังไง ในสารคดี Traders เราจะเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ active มาก ให้ความสำคัญกับการนอน การกิน แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อืม
ไม่ใช่เพื่อให้มีอายุยืนยาวอย่างเดียวนะครับ แต่เพื่อให้แน่ใจว่าตอน 8 โมงเช้าของทุกวัน สมองของเขาจะอยู่ในสภาพที่เฉียบคมที่สุด พร้อมสำหรับการตัดสินใจที่อาจจะมีมูลค่าหลายพันล้าน
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของไลฟ์สไตล์ แต่เป็นเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานโดยตรงเลย ถ้าเรานอนไม่พอ ร่างกายอ่อนแอ ก็อาจจะพลาดสัญญาณสำคัญในตลาดไปได้ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เขาปฏิบัติกับตัวเองเหมือนนักกีฬาองค์กรหรือ corporate athlete คือร่างกายและจิตใจเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่สำคัญที่สุดของเขา แล้วเขาก็ดูแลรักษาเครื่องมือนี้อย่างดีที่สุด
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมของโจนส์แล้วมันทรงพลังมากเลย ทั้งความรู้ที่ข้ามศาสตร์ จิตใจที่ถูกฝึกมาอย่างดี และก็ร่างกายที่พร้อมเสมอ ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆ จะนำหลักการลงทุนในตัวเองแบบนี้ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับ
นี่คือส่วนที่ดีที่สุดเลยครับ เพราะหลักการนี้มันเป็นสากลและปรับใช้ได้กับทุกคน โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลย ถ้าเราจะถอดบทเรียนจากโจนส์มาเป็นข้อที่ทำได้เลยนะครับ อย่างแรกเรื่องความรู้
ครับ
แทนที่จะอ่านแต่เรื่องในสายงานตัวเอง ลองทำแบบโจนส์คืออ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ในเรื่องที่เราไม่รู้อะไรเลยดูบ้าง อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ จิตวิทยาอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนการ cross training ให้สมองใช่ไหมครับ ให้มันได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนที่ไม่เคยใช้
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย 2 คือเรื่องทักษะ แทนที่จะลงเรียนแค่ทักษะเฉพาะทางอย่างเดียว ลองลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า meta skills หรือทักษะแม่บทดูบ้าง
Meta Skills
ครับ เช่นการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง หรือการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะพวกนี้ไม่ว่าอนาคตเราจะย้ายไปทำงานอะไร มันจะติดตัวแล้วก็สร้างประโยชน์ให้เราเสมอ
แล้วเรื่องการสร้างเครือข่ายล่ะคะ ถือเป็นการลงทุนด้วยไหม
แน่นอนครับ แต่ต้องมองให้ถูกมุมนะ การสร้างเครือข่ายไม่ใช่การเดินแจกนามบัตร แต่คือการสร้างผมเรียกว่า คณะกรรมการที่ปรึกษาส่วนตัว
อืม น่าสนใจค่ะ
ลองหาคนที่เก่งกว่าเราในด้านต่างๆ แล้วใช้เวลาไปกับการพูดคุย แลกเปลี่ยนไอเดียกับพวกเขา การได้มุมมองจากคนเหล่านี้1 ชั่วโมง อาจมีค่ามากกว่าการอ่านหนังสือทั้งเล่มเลยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเรื่องสุขภาพ
สำหรับเรื่องสุขภาพ ผมคิดว่าวิธีคิดที่ง่ายที่สุดคือ จองคิวให้ตัวเองครับ
จองคิวให้ตัวเอง
ครับ เราจองคิวประชุม จองคิวหาลูกค้าได้ แต่เรามักจะผลัดการออกกำลังกายของตัวเองเสมอ ลองเปลี่ยนมาบล็อกเวลาในปฏิทินสำหรับการออกกำลังกาย หรือการนอนให้เป็นการนัดหมายที่ยกเลิกไม่ได้ดูครับ เพราะมันคือการซ่อมบำรุงเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่เรามี
แต่มันคือแก่นกลางของการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนเลยนะฮะ ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งจากข้างใน เพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกความผันผวนจากภายนอก
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างป้อมปราการส่วนตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา ในวันที่ตลาดพังทลายหรือเราตกงาน สิ่งเดียวที่จะยังอยู่กับเราครบถ้วนก็คือ กองทุนสินทรัพย์ส่วนบุคคลที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือนี้แหละครับ
งั้นขอสรุปภาพรวมการเจาะลึกของเราในวันนี้แบบนี้นะคะ 1. สินทรัพย์ที่ทรงคุณค่าและให้ผลตอบแทนทบต้นดีที่สุด ก็คือตัวเราเอง 2. การลงทุนในตัวเองเป็นระบบที่ครบวงจร ต้องทำไปพร้อมกันทั้งการเติมความรู้ ฝึกฝนจิตใจ และดูแลร่างกาย และ 3. ซึ่งสำคัญมากคือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การอ่านหนังสือวันละ 15 นาทีทุกวัน ดีกว่าการอ่านรวดเดียว 5 ชั่วโมงในวันหยุด มันคือการสะสมสินทรัพย์ทางปัญญาทีละเล็กทีละน้อยจริง ๆ ก่อนจะจากกันไป อยากฝากคำถามไว้ให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะคะ ไม่ต้องคิดใหญ่โต ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่ลองถามตัวเองว่า อะไรคือการลงทุนในตัวเองที่เล็กที่สุด ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีในสัปดาห์นี้ และทำมันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อาจจะเป็นการเดินเร็ววันละ 15 นาที การฟังพอดแคสต์ความรู้ตอนเดินทาง หรือการนั่งทบทวนความคิดตัวเองเงียบๆแค่วันละ 5 นาที ลองเลือกมาหนึ่งอย่าง แล้วเริ่มทำมันดูนะคะ